สบายดีป่าลุง สบายดีสู่ผู้สุคนสมุทรสบอนนะ มื้อนี้ก็กลับมาสู่ช่องน้องดำเนาะลุง มื้อนี้ก็ เขยหลาเพิ่นไถนาเนาะทุกคน เพิ่นไถนา โมน้องมิ้นตอนนี้ไปลงเลยน้องมิ้นเล่นเล่นน้ำไปลง เพิ่น น้องมอสไปลงเลย เขยหลาเพิ่นไถนาเนาะ น้องมอสลงเลย ทางเตรียมย่อซ้ายอันนี้คือหน้าเจอ น้องมอสอันนี้ลงเลย คนไทยหน้า เฮาจิโดดน้ำขึ้นมาตกเนาะลงขึ้นมาดำเนาะเอิ้น จะสิได้จักไห้ ยันได้ไห้เดียว น้ำก็บ่ค่อยมี จะได้โดดใจมิ้น มิ้น เล่นน้ำ เพื่อ อยู่เล่นนะบนไทยไว้ มันบ่มีเตียง คนไทยนะตอนนี้ บรรยากาศก็สีค่ำๆนะ เล่งเป็นเล่งพาวแล้วเป็นไง เล่งไปเล่งตอนนี้ไปลง อันนี้ที่เป็นสายน้ำเด้อทุกคน ที่เป็นสายน้ำสายอันยางนั่นแหละ สายสายอันนั้นก็สิเป็นสายยางอาจจะเป็นสายผ้า พอเขาก็เจ้านิบแหนนพวดก็เลยบ่ มันก็เลยบ่หัวออกนะปะ ตอนนี้เป็น ค่ะ ไทยเป็นไทยลงเพื่อนก็ต้องได้มาดำไปลงเลย ปักกกแหกเมียนก่อน ปักกกแหกเมียนก่อน ทุกคนอาจจะรู้ว่าปักกกแหกเป็นแนวใด เดี๋ยวน้องดำสิมาเฉลย ว่าปักกกแหกมันเป็นแนวใดแบบว่าปักกกแหกแล้วที่ เฮาดำลงไปนี่ ปักกกแหกว่าง่ายๆซะปักกกแหกแบบว่า หากะปีนี่ผ่านมากะ เอานำขึ้นแล้วนะ เฮาก็เฮ็ดมากะ หลายปีนะลุงเฮ็ดมาก็มาปักกกแหกบาทเดียวเลย มาปักกกแหกอยู่ในไร่นี่แหละว่าง่ายๆปักกกแหก แบบว่า ดำนาใหม่หั้นนะดำนาใหม่ปีปีใหม่ลุงว่าง่ายๆดำนาใหม่ปีใหม่แบบว่าปักกกแหกประมาณนี้แหละ เป็นเร่งเป็นเร่งน้องมิ้นเล่นน้ำอยู่ในแดน เป็นเร่งเป็นเร่งเนาะทุกคน อุ้ยบรรยากาศเป็นลงตอนนี้น้องดำกับประดาในเมืองเนาะ บรรยากาศตามตรงไหนตรงหน้ามีควายมีควายให้เลี้ยงพร้อมไปเลยไหม อะไรก็สิดูดน้ำมาจากน้องเจดำอะไรไปลุงเอ้ย เบิ่งรถ เคยลาเพิ่นเร่งเพิ่นเร่งเพิ่นเผาแล้ว เร่งไปเร่งไปลุงเอ้ย เผาแล้วเผาอีหยังไป ก็จะโลกาก็อยู่เทิงผมไปลุงเอ้ย เห็นบ่ปะลุง มีเต้นนำปะลุง เต้นแล้วก็สีสีเขียว ทุกคนอาจจะบ่เห็นเนาะกล้องเพราะว่าบ่ค่อยโฟกัสเพราะว่าอย่าสูงน้องมอสิดึงสายยางขึ้นมาแล้วนี่ จักหน่อยมันฮอดแล้วเด้ปะลุงฮอดบ่อนไทยเลย ดึงขึ้นมาเลย บรรยากาศตามตรงไร่ตรงนา หน้าสาวสีปะลุงเอ้ยหน้ายายเงิงกับ เพิ่นจ้างคนงานหลายปะลุงมีคนมาซอยนำหั่นแหละเพิ่นก็ หลายทั้งแล้วแล้วทั้งผุนก็มาทั้งผีนำ แบ่งกันมา ทีมงาน YouTube จังหายไปใส่เบิดปะลุงเอ้ยทีมงานบ่าวฝั่งลาวเนาะ หายไปเบิด ก็อาจสิรู้ว่าไผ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 อยู่ในอันทีมในเงินบ่าวบอนในบ้านหลังสีเขียวนี่ ว่าอาจอาจสิรู้ว่าทีมงานอยู่อยู่บ้านหลังสีเขียวแต่บ่หลายคนเด้อ บ่หลายคนเด้อปะลุงเอ้ย ประมาณสี่ห้าคนอยู่ใน อยู่ในบ้านหลังสีเขียวมาประจำอยู่นี้ มีมีอันเช้าเอื้อยแล้วก็สาวจอยเพิ่นก็ย่างขึ้นมาเล่นนำจ้ะ น้องมอสน่ะก็สิมาเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ค่อยว่างดอกเพิ่นก็มีแต่ไปหาถ่ายคลิปเพิ่นนั่นแหละ ก็สิเห็นอยู่ดอกที่อันบ่บอยถ่ายลงไปน่ะเนาะ เร่งไปเร่งไปลุง ตอนนี้ก็ได้ถ่ายได้ครึ่งละเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย น้องมอสดึงสายยางขึ้นเนาะ พอย่านเราถ้าเหยียบแล้วมันขาด เพราะมันเป็นสายผ่าเด้ปะลุง โอ้เร่งไปเร่ง น้องมอสบ่ย่าน ย่านยัง แม็กซ์ก็บ่ย่านดอกพูเพิ่น เพิ่นก็บ่ว่างไปหาถ่ายคลิปนั่นแหละน้องมอสก็ เพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาบ้านหลังสีเขียวปานใดแต่น้องดำกับสาวจอยแล้วก็บ่แม่นน้องว่าน้องดำย่องเจ้าของดอกบ่ลุงเอ้ย แบบว่ามาอยู่ บางมื้อก็มาบางมื้อก็บ่างบ่ลุงเอ้ย บางมื้อก็บ่มา บางทีก็ได้มา นี่แหละคือแนวนี้แหละ มื้อเช้านี้ก็ไปอัน ไปอัน ไปเอาซีน แบบว่าง่ายเขยหลาเพิ่นก็ไปเอาคือกันเพิ่นถ่ายคลิปลงอยู่ไปเบิ่งเลยช่องเขยหลาเนาะ
แบบเรื่องถามว่าเขาจะโดนน่ะ
จังได้กัน เอาโดดโดด
บ่บ่บ่ตา เบิ้ง
เลยคือบ่กล้าโดดนะ
เพื่อน
น้องมินอันนี้เนาะเพิ่นก็บ่ได้เมื่อบ้าน เพิ่นท่าเบิ่งไฟโซลาร์เซลล์
ไผ่ชื่อ
โซลาร์เซลล์
โว้ย
ผู้อื่นผู้บ่าสิเมื่อ โอ้ย โดดตามเลยที่โดดเลย จังไดก็อย่าลืมฝากมาเบิ่งมาชมกับช่องน้องดำเนาะ ถึงสิน้องดำเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ว่า เว้าค้างๆคาๆเนี่ยบ่รู้จักแน่เพราะว่า มันเป็นอันของผู้เฒ่าแก่เขาเจ้าบ่รู้จักเนาะ บางคนก็สิคอมเมนต์เข้ามา มามาบอกว่าให้น้องดำมันพูดชัดๆหน่อยอันนี้พูดชัดแล้วเด้อ สุดเท่านี้แล้ว ก็เบิ่งฝากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำน้องดำหลายๆเนาะเพราะน้องดำเฮ็ดให้ป้าลุง เฮ็ดให้ป้าลุงลายตาวินหัวนะป้าลุงเอ้ย เพราะมันบ่มีไม้กันสั่นเนาะ นี่แหละหน้าเพิ่นก็บ่หลายดอก เพราะบ่หลายดำเป็นปีเป็นทิศป้าลุงเอ้ยบ่แม่นปีดอกเอ้ยโดดน้ำตาม นั่นแหละเพิ่นฟ้าวเร่งให้มันแล้วไวๆป้าลุงเอ้ย หลังจาก บ่ได้จบได้ป้าลุงเอ้ย ดำนาแล้วก็ไปเลี้ยงควายต่อ หลังจากเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงงัวไปอีกว่าง่ายตอนเช้านะเอาควาย ตอนเช้านะเอาควายนำป้าลุงเอ้ยไป
ตอนแรกเลยค่ะ
ตอนตอนแลงก็เอางัว ว่างัวตากแดดได้ดนเนาะ เออมันไทยแล้วเป็นเร่งเป็นเร่งเนาะทุกคน เพราะ โอ้เร่ง คันน้องดำขาดนี่ขาดเป็นอยู่ดอกพวก มันบ่เป็นหยังดอก รถอันสี่เกียร์นี่นี่ดับซ้ำ ดับ รถเป็นหยังแล้ว สายขาดรถ เกิดอุบัติเหตุสายคันเร่งขาดปลุงเอ้ยสายเร่งขาดนะ สายคันเร่งสายอันเร่งรถนี่แหล้วเรื่องขาดกะ เสียงจักรกระทึนทึน เดี๋ยวน้องจะสิไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ได้สิต่อเพิ่นสิต่อออกเลยเนาะต่ออ่ะมันดับเนาะ เพิ่นต่อเนาะไปลงนี่ มันบ่ได้แล้วเปิ้งคือเด้อ
สบายดีพี่น้องไทยไทยหน้าสิเตรียม
เตรียมดำนา
ดำหน้ามืออื่นพี่น้องเอ๋ย
มื้ออื่นตั้งแต่ ตีห้าไปลุงเอ้ย
ต้องปิดโรงเรียนแล้วแต่ว่า
ปิดแล้ว
เออเออ มอมอกับปิดแล้วแต่ว่า
บ่ได้เข้าโรงเรียน
มันกับปิดเนาะ
มันนะ สายคันสายคันเร่ง ขาดลุงเอ้ย
รุนแรงเกิน
เร่งแรงเกิน
คนโหด
เร่งก็เร่งน้องมาคือบ่ใช้หน้าลองเบิ่ง
เนาะ
น้องมาคือบ่ใช้หน้าลองเบิ่ง
โอ้ น้องมอดบ่สิไทย บ่
หึ
น้องมอดบ่สิไทย
ไทยบ่ได้แล้วคุ้มคันแหละ จึงนำว่าปาดข้างหน้าเด้อ
เอาขอโทษคัน
โว้ยปาด
ใส่เนาะนี่ใส่ใส่นี่ก็ได้อย่างไร
อันนี้นะเขาเอิ้นว่าอันนั้นเด้ ติด ติดไปต่อเลย ซ่อนคันเขาเอิ้น ซ่อนคัน
พอรักเราไปเอง
ไปยังบ่แล้วเอาไปมันยังขาดเนาะ
ฮะ
นี่ก็
เขาเจ้าว่าเอิ้นซ่อนคันอันนี้นั่น
แม่นแม่น ฟังเข้าเข้า
กำเลี้ยวก็อ่อนแต่ได้ครับได้ ปลุงมาเหนียวก็สิได้สมาพาควรกับคลิปน้องดำปลุงเอ้ย เอ้ยไถนาให้เดียวก็เดินเติบมาแล้วเพราะมันใหญ่ลองน้ำ ลองน้ำของผมมีน้ำดินพงถึงๆอยู่ปลุงเอ้ย เฮาก็ได้ สมมาพาควรไว้เพียงส่ำนี้เลยปลุงคลิปหน้าก็ใหม่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปอัพซบส่องน้องดำนะลุง ขอบคุณล่วงหน้าไปแล้วสบายดี จังได้ก็อย่าลืมฝากมาเบิ่งมาชมกับส่องน้องดำเนี่ยเด้อปลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังชี้แจงปลุงนะ วัด ไปแล้วสบายดี